วงการเกมนั้นก็เหมือนกับวงการภาพยนตร์หรือว่าวงการอนิเมะที่บางครั้งนะครับคำวิจารณ์ต่างๆ ไม่ใช่เครื่องการันตียอดขายของ product นั้นๆ บางเกมทำออกมาคำวิจารณ์ก็ไม่ค่อยดี แต่ถ้าซีรีส์นั้นมันถูกใจคนส่วนใหญ่ หรือว่ามีฐานแฟนเกมที่มั่นคง ก็จะสามารถสร้างยอดขายถล่มทลายได้เลย เพราะว่าตัวเกมอาจจะสร้างมาเจาะจงเฉพาะกลุ่ม หรือเป็นเกมภาคต่อที่ต่อให้เรารู้ว่ามันไม่ดียังไง แต่เราก็ยังอยากจะเล่นอยู่ดี และวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่ามีเกมไหนบ้างที่สร้างออกมาได้ไม่ค่อยดี แต่กลับสร้างรายได้มหาศาล ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ข้อมูลตรงนี้เราได้อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ และสามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเลย และตอนนี้ช่องเราก็มีปุ่มสมัคร Membership แล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากสมัครแล้วก็ได้น้องไก่สายฟ้าน่ารักน่ารักไปเลี้ยงก็กดสมัครได้เลย เอาล่ะถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย Alien Colonail Marines Alien Colonail ก็คือหนึ่งในเกมที่เปิดตัวมาได้อย่างยิ่งใหญ่ในงาน E3 2011 ด้วยกราฟิกที่สวยงามมีมิติ บนธีมอวกาศที่หลายๆ คนจะต้องทึ่งในความสมจริงของมัน แน่นอนนะฮะว่านั่นก็คือการเปิดตัวอย่างของเกมที่โชว์ทุกอย่างโคตรเทพ แต่หลังจากที่ตัวเกมเปิดให้เล่นจริง ๆ นั้น กลับทำเอาแฟนๆ แทบจะหันหลังหนีทันที สาเหตุก็เพราะว่าเกมนั้นมันไม่ตรงปกเลย ทั้งเรื่องแสงเงาในเกมที่ดูยังไงมันก็ไม่มีdynamic อะไรเลย ทื่อเกินไป รวมถึงกราฟิกที่ถูก down ลงมาอีกเยอะเลย ระบบ AI การควบคุมเอเลี่ยนที่ทุกๆ คนบอกว่าแย่มากๆ ที่เวลาเอเลี่ยนเดินผ่านผู้เล่นก็จะไม่สนใจจะโจมตีเราเลย หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้น โดยทางค่ายเซกาถูกฟ้องร้องจากผู้เล่นจำนวนมาก เพราะเหตุผลที่ว่ามีเนื้อหาที่หลอกลวง และทางผู้พัฒนาอย่าง Gearbox ก็โดนไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งคะแนนจากนักวิจารณ์บนเว็บไซต์ Metacritic ให้คะแนนรวมอยู่ที่ 45/100 คะแนนเท่านั้นเอง แต่ด้วยเพราะว่าเกมนี้ได้ชื่อว่าเป็นเอเลี่ยนนะครับ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยดูสนใจมากๆเลย และทำยอดขายไปได้ 1.31 ล้านก๊อปปี้เลย Homefront Homefront ก็คือหนึ่งในเกมระเบิดภูเขาเผากระท่อมผลงานของทาง Chaos Studio ที่ตัวเกมนั้นได้นำเสนอเรื่องราวของสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกา ที่ต้องต่อสู้กับประเทศมหาอำนาจที่ได้รับฉายาว่ากองทัพดาวแดง แน่นอนนะครับว่าครั้งแรกที่เราได้เห็นตัวเกมเปิดออกมานั้นทำให้เหล่าเกมเมอร์ต่างพากันสนใจอย่างมากเลย และคิดว่ามันจะเป็นเกม FPS ที่ยอดเยี่ยมอีกเกมเลย แต่ว่าหลังจากที่ตัวเกมได้ปล่อยให้เล่นกันในปี 2011 มันกลับทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทั้งบั๊กในตัวเกมที่ทำให้เรานั้นทำภารกิจต่อไม่ได้ AI ไม่ค่อยฉลาด ภารกิจต่างๆ ดูไร้จุดหมาย เวลาเล็งปืนไปที่ศัตรู ทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีกำแพงนะครับ แต่ยิงไม่โดนเฉยเลย รวมถึงเนื้อเรื่องที่สั้นเกินไป สามารถเล่นจบได้ภายใน 5-6 ชั่วโมงเอง ซึ่งคะแนนจากนักวิจารณ์บนเว็บไซต์ Metacritic ให้คะแนนรวมอยู่ที่ 70/100 คะแนนเท่านั้นเอง เอาจริงๆแล้วนะฮะตัวเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้แย่นะครับ มันก็อยู่ในระดับกลางๆแหละ ก็มีทั้งคนชอบและก็คนไม่ชอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วตัวเกมนะครับก็เลยทำยอดขายได้ถึง 2.6 ล้านก๊อปปี้กันเลย Sonic the Hedgehog ปี 2006 Sonic ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่อยู่คู่กับเรามานานแสนนานมากๆนะครับ ถ้าใครเป็น fanboy เกมนี้ก็คงจะรู้จักกันดี และตัวเกมมันก็ได้สร้างความประทับใจต่างๆ ให้กับเราแค่ไหน ด้วยภาพลักษณ์ของเจ้าแม่นสายฟ้าที่ดูแวบเดียวก็จำได้เลย และ Sonic the Hedgehog ในปี 2006 ก็คือหนึ่งในภาคที่ผิดพลาดที่หลายคนเนี่ยจำได้ดีเลย ทั้งเรื่องของการควบคุมที่ไม่ลื่นไหล ตัวโมเดลของเกมนั้นดูไม่เป็นธรรมชาติ แถมบั๊กก็เยอะมากๆ หรือวิ่งๆอยู่ตัวโซนิกก็เดินเฉยเลย คือต้องบอกว่าความผิดพลาดของตัวเกมนี้เนี่ยเยอะมากๆ บอกไม่หมดเลยนะฮะ แถมเนื้อเรื่องของเกมที่ดันเอาคนมาใส่เข้าไป อันนี้จะบอกว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เลย มันรู้สึกแปลกๆ อื่นๆ มึนๆ ดูมั่วซั่วยังไงก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งคะแนนจากนักวิจารณ์บนเว็บไซต์ Metacritic ให้คะแนนรวมอยู่ที่ 46/100 คะแนนเท่านั้นเอง แต่ด้วยที่เกมนี้เนี่ยมันก็คือเกมโซนิกเป็นซีรีส์ที่ทุกๆคนชอบกันทำให้คนเนี่ยสนใจมากๆ และมันคือซีรีส์ที่อยู่คู่กับเรามานานแสนนานมาก เพราะงั้นแล้วเหล่าเกมเมอร์ก็เลยให้ความสนใจกันอย่างมาก และตัวเกมนะฮะก็เลยทำยอดขายได้ถึง 2 ล้านก๊อปปี้กันเลย Enter the Matrix คือเวลาปกติที่เราพูดถึงเกมที่สร้างมาจากหนังเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้ว่ามันต้องจบลงแบบไหนใช่ไหมครับ และหนึ่งในนั้นก็คือเกมอย่าง Enter the Matrix ตัวเกมนั้นวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2003 แน่นอนว่าชื่อตัวเกมก็บ่งบอกได้เลยว่ามันสร้างมาจากหนังเรื่องอะไร ซึ่งตัวเกมได้มอบประสบการณ์การเล่นให้กับเราแบบไม่รู้ลืมเลย ทั้งเรื่องปัญหาการควบคุมที่จะคุมยากไปไหนก็ไม่รู้ การเคลื่อนไหวของตัวเกมที่ไม่ค่อยจะลื่นไหล เล่นไปสักพักหลายๆคนอาจจะเริ่มเบื่อนะครับ เพราะว่าตัวเกมไม่ได้นำเสนออะไรเลย นอกจากเดินหน้าต่อยตีกับศัตรูตามเนื้อเรื่องของเกม และทุกๆคนนะครับก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันไม่มีความเป็น The Matrix เลย ซึ่งคะแนนจากนักวิจารณ์บนเว็บไซต์ Metacritic ให้คะแนนรวมอยู่ที่ 58/100 คะแนนเท่านั้นเอง แน่นอนนะฮะว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันสร้างมาจากหนัง The Matrix เพราะฉะนั้นแล้วคนส่วนใหญ่ที่ชอบดูหนังนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าหนังเนี่ยมันทำเป็นเกมออกมามันจะเป็นยังไง ก็เลยทำให้คนเนี่ยสนใจกันพอดูเลย และมันก็สามารถทำยอดขายไปได้ถึง 5 ล้านก๊อปปี้กันเลย Mario and Sonic at the Olympic Games ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันอยู่บนเครื่อง Wii นะสำหรับเกมอย่าง Mario and Sonic at the Olympic Games เป็นการจับมือพัฒนากันของ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Sega และก็ Nintendo ตัวเกมนั้นได้วางจำหน่ายปี 2007 บนเครื่อง Wii แน่นอนนะครับว่าตัวเกมนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมเทศกาลกีฬาโอลิมปิกของประเทศญี่ปุ่น และก็ได้จับนำเอาตัวละครมาสคอตต่างๆของทั้งสองค่ายมาประชันฝีมือแข่งกีฬากัน แต่หลังจากที่ตัวเกมเปิดให้เล่น หลายๆคนก็ไม่ได้ประทับใจกับมันเท่าไหร่เลย ด้วยข้อเสียหลักๆเลยก็คือ การควบคุมในเกมนั้นไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ถ้าจะให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนกับการกดเดินหน้าแล้วมันไม่ยอมเดิน เวลากดโจมตีก็ไม่ตี กดหลบก็ไม่หลบ อารมณ์มันจะประมาณนั้นเลยครับ และแน่นอนว่าจอยของเครื่อง Wii เนี่ยปกติมันก็ควบคุมยากอยู่แล้ว พอเจอเกมที่ควบคุมได้ไม่ดีเข้าไปอีกทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยก็ขัดใจไป ซึ่งคะแนนจากนักวิจารณ์บนเว็บไซต์ Metacritic ให้คะแนนรวมอยู่ที่ 67/100 คะแนนเท่านั้นเอง แต่เพราะว่าหลายๆคนนะครับนะชื่นชอบตัวละครทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นโซนิกหรือว่า Mario และที่สำคัญนะครับ เครื่อง Wii ในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขายดีและก็กำลังฮิตมากเลย เพราะงั้นแล้วตัวเกมก็เลยขายได้ถึง 7.9 ล้านก๊อปปี้เลย ความผิดพลาดนะฮะก็คือหนึ่งในสิ่งที่เหล่าผู้พัฒนานั้นต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนค่ายใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับ ทุกๆคนทุกๆค่ายเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อที่จะนำสิ่งที่ผิดพลาดไปแก้ไข ปรับปรุง แล้วก็พัฒนาเกมต่างๆ มาให้เราได้เล่นล้มลุกคลุกคลานนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าพวกเขานะฮะก็ไม่เคยจะยอมแพ้เลย และได้สร้างเกมต่างๆ ที่เจ๋งๆออกมาให้เราได้เล่นกัน และนั่นนะฮะก็คือหนึ่งในบทพิสูจน์ที่เราได้รู้แล้วว่า ความผิดพลาดก็คือการเรียนรู้นั่นเองนะฮะ